ไม่ได้ถ่ายเลย มีชุดนี้ด้วยอ่ะ เหรอ ชุดมังสวิรัติก็พีนี้ด้วย แต่สั่งหมูมา
แจง
อ่ะ
แต่งนี่เสร็จแล้วถ่ายเลยป่ะ
ใช่แต่ว่า
จะได้ดู
เขาเอาไปถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว
ลาลองเดี๋ยวก็ไม่ได้ไม่ใช่เดี๋ยวก็มาลองหมอลา
อ่ะ ใช่ไม่ได้ไง ไม่ถ่ายติดเขาไม่ได้เหรอ
ฮะ
บรรยากาศ
หนูสั่งให้คุณแอมเลยค่ะแอมทานเลย ชุดนี้นะคะ
ไว้ผมยาวพวกเราไปตัดใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่หนึ่งอะให้หนูสั่งชุดนี้ให้เลยไหม ดีค่ะ
นี่หลังจากทำแต่งหน้านะครับเบาๆเบาๆนะเบาๆยังไม่จัดเต็มนะครับ ได้แค่ถ่ายรายการนะครับ ไปดูข้างใน